ปรบมือต้อนรับขบวนเกียรติยศ Distributor of the Year
ผู้จัดจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เดี๋ยวพยายามสั้น เดี๋ยวพยายามอดทน อีกความสำเร็จสวยงามเดี๋ยวเข้ามาเองนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผม
การที่เบิ่งอยู่หน้าจอกับการที่เราจะไปสัมผัสด้วยตัวเองบ่คือกันเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นความรู้สึกของข้าพเจ้าเนาะ
แผนการตลาดไม่ได้มีว่าต้องใส่มงกุฎแผนการตลาดไม่มีว่าต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ แต่นี่คือสิ่งที่บริษัทมอบให้ สิ่งที่ท่านประธานมอบให้ สิ่งที่ให้เกียรติกับผู้หญิงคนนี้
วันนี้คุณครับซูเลียนเนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ธรรมชาติของมนุษย์ เป็นธุรกิจธรรมดาธรรมดา แต่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเทวดาได้
ทุนอะไรที่เป็นรากฐานที่มีคุณค่าที่สุดของชีวิตทุนอะไร ความคิดคือทุนที่เป็นรากฐานของชีวิตที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณคิดได้และคิดเป็นเนี่ยมันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาล เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าได้ โดยที่เราไม่ตกหลุมพรางของชีวิตเลย ดีกว่าอาชีพเดิมไหม
ดีแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพก็รู้สึกแบบอีกนิดๆ
โปรซีเดมได้เงินสดหนึ่งแสน ถ้าคุณไม่เชื่อ เดี๋ยววันนี้มีคนขึ้นมารับแล้วดู รวมกันได้เท่าไหร่กับปัญญาด้วย
น่าจะอยู่ เจ็ดแสน
เจ็ดแสนคนนี้คือหนึ่งคนที่ทำโปร อาร์ ซี เอ็ม ได้เงินสดหนึ่งแสนห้า หกแสนกว่า มันไม่ใช่เรา นะครับศักยภาพเราเราไปได้ไกลกว่านั้นอีกแน่นอนนะครับ
ความรู้สึกว่าเราต้องทำต่อเราต้องช่วยคนเราต้องเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่รอโอกาสอยู่อะค่ะได้ตัดสินใจบทเรียน
ถ้าอยากได้เน้นที่หน้า
หน้าท่านต้องได้จากมารีนคอลลาเจน
มารีนคอลลาเจน
เพราะมารีนคอลลาเจนเมื่อผ่านการย่อยจะให้คอลลาเจนไดเพปไทด์มากกว่าไตรเพปไทด์
ครับ
ไอโซสาม
ไอโซสาม
ครับ
รักแม่นะจ๊ะ
ซูเลียนซูเลียนซูเลียน go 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 yes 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 ซูเลียนซูเลียนซูเลียนโอ้ yes ซูเลียน number one ซูเลียน number one ซูเลียน number one.